แะสวันดีพี่น้องนะตอนนี้กระดังสิไปฮับหนีเนาะเอาติดหนีอาเศีดมากินประศัตรรำไห้ลำหน้ามือให้ร้ายกับตอนนี้ยืนเนาะตีเขาพัดษายืนตีเขาพัดซามันหนีนไปเลยไปเอาเีดมากินเรา่องแห้งสือต่อลำหน้าประศัตรยังพรท่านเสด็จสมบูรณ์อยู่ดอกพี่น้องยังร้ายเติบ นจะเป็นข้างเมือ่อวานปิดตัวที่อาจารย,ย์ปฏิบัติไผ่ยางกายกันนี่ใหม่นี่ต่ออีสิอาณาใหม่ซอยกันหมวกกระสิไปพวกหมวก่ะ น้องมันในข้างส่วงเนาะอันนี้ดอกยุ่มหอมเด้อไปแล้วล่ำกระดือกับไปน้ำล้างหูฮึฮึฮึทางกะค่อนข้างสีหยากแน่พี่น้องเลยลำบากเปิดแต่ ขาลดมาเลยคือมือให้เติบใครแน่ยจะย่างเอามัวดวงได้เราลมาน้าหวดงดัดเนาะหมือวานันจังหน้่ไหวดีฝนก็จังโมหะภายเมือวานมปานี่ใหยเอากูมอเปานี้แต่ว่าน้ำหัวดงต้องบอกขึ้ไมาโอ้ยเข้าไปเนี่ยบบ กอนเตนเป็น <int> ค <spreadsheet> <Atlantic> <t üler> ุ้มเจี่เย่งานไปไหนเลยนิยังสูอยู่มันแข็งก่อมันจบไปนี่นักแหงเิงนกกันเด้อไปหน่อยเลยทาเมื่อน้าน้องหินัก เย็บไปเรื่อยจะกเขาเอาขีมา่ม้าแห่งหยาดใส่กับ <c> ว <oughs> ่าจักยังอีกห้องล้งจากขามหวยแล้วกมาขามห้อง รถจักนี่ฮะไอ้ยกทองอ้างแตกรถได้ันนีนบอว่าที่มา่น่เาะราัะวาัเาะเาหราะาะางนั่เาะเเาย โอ้พักบุกนี่ยักบุกเออสวนเขาบุกพักบุกมิตรอ้ายสินี้เสียดมาแต่สวนเจ้าคากกันบ่งทีหนะนี่ก็คือทางไปสวนเอาโกูเนาะกระสิมีเปลือกอรไอยเปลือกพักบุกเนี่ยาระหยัดกรซื้อเค้ื่งแนนเปลือกปลาเนี่ก็มาแต่สวนเจ้าะบ่อต้นนี่มันต้อง Tôi này tổng xóa xóa con, tổng cái này nó còn so sánh với cái gì nữa, cái này nó còn so sánh với cái gì nói cái này nó มันก็ซาม,นมนาเนี่ยมันก็ไข่ไหนแล้วก็ข้าได้ขี่ได้ก็ได้ควายปีเกือบหอดเอวนะหอดหางงามนะเหาเด็ยว,วันทางวันหยาก็สิเบิด์ตซามนี่เนาะบานนี้ก็สิเกี่ยวเกี่ยวเข้าไปขามพี่ภาษาไปแต่ก,ก็หอดบานบานบนี้เออชิดสิกุอีกข้นา,นานี่อยเจ้าคลิปพี่น้องเจ้าคลิป การยางมะติดหนี่กับสรพมาณนี่ดนะพอกันไหมในคลิปนะ้ะ